สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ ผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ ท่านผู้ฟังเคยได้ยินคำว่าเวทนาไหมครับ เวทนาก็คือความรู้สึกต่างๆ เช่นปวดปวดหัวปวดฟันปวดท้อง หรือว่าหิว หิวข้าว หิวกาแฟ หิวขนม หนาว ร้อนเย็น อันนี้เป็นความรู้สึกต่างๆที่มนุษย์จำเป็นจะต้องมีกันทุกคนละ ถ้าใครไม่มีก็ ส่งวัดได้เลย เป็นหนึ่งในห้าของ ที่เขาเรียกขันธ์ห้าขันธ์ห้าของมนุษย์นี่ก็คือต้องประกอบด้วย รูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ คนเราทุกคนต้องมีสิ่งห้าอย่างอย่างนี้รวมกันอยู่ ทีนี้คนที่ปฏิบัติธรรมก็พยายามต้องศึกษาเรื่องนี้ อาจารย์ยอดที่แรกก็เข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างละเอียดบ้างหยาบบ้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งไอ้เรื่องเวทนาเนี่ยนะคุณสมบูรณ์ที่เล่าเรื่องนี้ให้ฟัง แกก็บอกว่าไอ้เรื่องเวทนานี่ผมสนใจเป็นพิเศษเพราะว่าแกเจ็บไข้ได้ป่วยบ่อย ก็เที่ยวเก่งอะเที่ยวเก่งก็ป่วยบ่อย แต่ก็พยายามจะดับในสิ่งเหล่านี้แต่มันก็เป็นไปได้โดยยากนะ เพราะว่าเวลาเราเจ็บเนี่ยเวลาเราเจ็บเราปวดนี่จะทำให้ทำใจว่าไม่เจ็บอะไม่ปวดอะมันเป็นเรื่องธรรมดาของมันอย่างนั้นนะ เพราะฉะนั้น เราจะทำใจว่ามันไม่เจ็บแล้วมันจะทำได้ยังไง แม้กระทั่งยุงกัดที่แขนเนี่ย เราจะปฏิเสธ ได้ไงว่ามันไม่เจ็บแปลบขึ้นมาเวลายุงมันทิ่มปากลงไปในเนื้อเราอะ มันไม่เจ็บมันไม่คันเอ๊ะ แปลก ให้ทำใจให้ได้ พระท่านบอกว่าไม่ใช่ให้ปฏิเสธว่ามันไม่คันหรือว่ามันไม่ปวดมันไม่ร้อนมันไม่หนาว คันก็คันอยู่อย่างนั้นแหละร้อนก็ร้อนอยู่อย่างนั้นหนาวก็หนาว แต่ให้ปลงตกว่ามันเป็นธรรมชาติของมันอย่างนั้น คือเรารู้ว่ามันเจ็บมันคันมันปวดมันร้อนมันหนาวแต่เราไม่เอาใจใส่มันปล่อยมันไป มันเป็นธรรมชาติของมันอย่างนั้นนี่พระท่านว่าอย่างนั้น แต่ยังไงก็ตามแต่คนธรรมดาเนี่ยมันก็ยังยากอยู่แหละท่านผู้ฟังคนเราเวลามันเจ็บมันก็ต้องบอกว่าเจ็บดิความรู้สึกเจ็บมันเกิดขึ้นมาเนี่ยนะ เอามีดมาฟันฉับเข้าไปให้เราบอกไม่เจ็บอะ นั่งยิ้มแฉ่งไม่มีแล้วครับ ไม่มีหรอก มันคันก็ต้องเกา มันปวดมันก็ต้องไปหาอะไรมานวดมาทามันเจ็บอะมันหนาวอะต้องหาอะไรมาห่มเอาไฟมาผิง ก็เราเป็นคนเป็นมนุษย์แต่เรามีความรู้สึกใช่ไหมเราก็ต้องพูดต้องบ่นต้องหาวิธีแก้ไข ด้วยประการต่างๆทีนี้ถ้าแก้ไขมากมันก็ต้องเปลืองเงินทองมากอะนะเปลืองเวลาเป็นภาระมากเป็นทุกข์มาก แต่ว่า มันก็ต้องแก้ไขอะนะ แล้วก็ใครก็ไม่อยากจะ ปวดหัวนิดเดียวแต่ว่าโอ้โหไปซื้อยาขวดละ 2,500 มากินอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งมันอันเนี้ย คงไม่มีใครซึ่งเป็นคนธรรมดาเขาทำกันอย่างนั้นหรอกนะ ก็เอายาถูกๆก่อนถ้าไม่หายแล้วก็ยาแพง ในลักษณะอย่างนี้มันก็ไล่ไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยตามธรรมชาติของคนเรานะ ทีนี้ถ้าเราทำใจได้ไม่ให้เกิดความรู้สึกเหล่านั้นได้ ก็เท่ากับดับเวทนาดับทุกข์ไปได้ส่วนหนึ่งเหมือนกันคือพูดง่ายๆว่าทำใจละโยมนะ ไม่ต้องมายอกย้อนกันนะคือทำใจให้ได้ก็แล้วกันเจ็บก็บอกไม่เจ็บนะ คันก็ให้ทำใจว่าไม่คัน ง่ายดีนะ ทีนี้ คุณสมบูรณ์นี่แกเป็นคน โรคแพ้อากาศ หอบหืดไอเจ็บคอเป็นหวัดอยู่เสมอ ก็พยายามเยียวยารักษาอยู่ตลอดมาก็เป็นสิบสิบปีมันก็ไม่หายขาดสักทีก็เป็นหายหายอยู่นั่นแหละ พอเป็นขึ้นมานี่ ถ้าอยู่ในขั้นรุนแรงก็เกือบตายนะเกือบจะเอาชีวิตไม่รอดมาหลายครั้งมันหายใจไม่ออกอะ คนที่เป็นหอบหืดจะรู้ดีว่ามันทรมานขนาดไหนมันหายใจไม่ออก ถ้าหากว่าอยากจะรู้ว่าหายใจไม่ออกเป็นยังไงคุณให้พวกใกล้ๆบ้านคุณนะลองบีบคอดูสิหรือไม่ก็เอาเชือกผ้าขาวม้าเนี่ยมัดแล้วก็โยงกับขื่อเนี่ยแล้วจะรู้ว่าหายใจไม่ออกมันเป็นยังไงมันทรมานขนาดไหน มันเหนื่อยอ่อน โอ้ยทรมานแล้วพออาการค่อยทุเลาลงอ่ะเป็นต้องนอนแบบทุกทีไม่รู้เป็นเวรเป็นกรรมอะไรคุณสมบูรณ์ก็ว่างั้น แกบอกเมื่อเด็กๆเนี่ยแกใจคอโหดร้าย แต่ว่าโหดร้ายในเชิงคะนองนะไม่ได้ตั้งใจ จะทำอ่ะแต่ว่ามันสนุกสนานไปอย่างนั้นเองเขาเรียกคะนองนะ กรรมชั่วที่แกทำเอาไว้แต่คราวก่อนเนี่ยคงจะติดตามก่อผลได้เห็นตอนที่แกโตขึ้นมานี่แหละ แกก็พยายามนึกว่าแกทำอะไรไว้บ้างนะ เคยจับลูกแมวลูกหมากดน้ำบ้างหรือเปล่า ไม่มี ไม่เคยจับลูกแมวลูกหมาแล้วพ่อหมาแม่หมาล่ะเคยจับบ้างไหม ไม่มี ไอ้ที่กดน้ำคงจะไม่มีแต่มีจับโยนลงน้ำเห็นมันตะเกียกตะกายว่ายขึ้นบกก็เป็นความสนุกสนานเฮ้เฮ้กันในหมู่เพื่อนฝูงอันนี้มีนะ พอนึกถึงตอนนั้นแล้วก็มาพิจารณาดูโอ้หมามันคงจะสำลักน้ำหายใจไม่ออกแล้วก็เหน็ดเหนื่อยไม่ใช่น้อยทีเดียว ก็สมควรอยู่หรอกที่เราจะต้องหายใจไม่ออกบ้าง ลองเหน็ดเหนื่อยจนจะขาดใจดูบ้าง ดูสิว่าการที่หมามันลงไปอยู่ในน้ำแล้วมันหายใจไม่ออกนี่มันจะเป็นยังไง นะ วิบาก ของกรรมหรือว่าผลของกรรมเนี่ยมีจริงนะท่านผู้ฟังไม่ว่าจะเป็นกรรมดีกรรมชั่วก็ตามมันต้องติดตามตัวเราไปทุกชาติทุกภพละ มันตามล้างแค้นกันเป็นกงเกวียนกรรมเกวียนเนี่ยอย่างกับหนังจีนเนี่ยนะจนกว่าจะได้มีการอโหสิกรรมกัน ตราบใดที่เขาที่เรายังปลงไม่ตก ยังโง่เขลาเบาปัญญารู้ไม่เท่าถึงการมันก็ต้องมีพยาบาทมาร้าย จองเวรจองกรรมซึ่งกันและกันเรื่อยไปนะมันเป็นอย่างนั้น ยิ่งไปดูหนังจีนมากๆเขาก็เอาไม่เลิกเลยทีนี้ แก้แค้นนะ100 ปี10 ปีก็ยังไม่สายว่างั้น ก็ให้คติอะไรต่ออะไรมันจะได้ ตามฟันหัวกันต่อไปนะ เราก็ตกเป็นทาสของมันเรื่อยไปอยู่อย่างนั้นแหละนะ พระท่านก็สอนให้เลิกให้ละไอ้หนังก็ยุให้ฟันนะ ตามไปเหอะไปล้างแค้นมันให้ได้มันเล่นงานตระกูลเราแบบนี้ต้องล้างผลาญตระกูลมันให้สิ้นซากมันเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นคนดูหนังมากหรือคนฟังพระมากท่านผู้ฟังลองคิดดูเอาก่อนแล้วกัน นะ พระท่านบอกระงับเวรด้วยการไม่จองเวรเถอะอดใจทำให้ได้สักครั้งแล้วครั้งต่อๆไปเราก็จะทำได้สบายเริ่มครั้งแรกสักครั้งว่างั้น อ้าว เดี๋ยวพูดมาตั้งนานย้อนกลับไปตอนต้นเรื่องเวทนานี่ ผมพูดว่ามันยากที่จะให้ปลงให้ตกว่าไอ้ความเจ็บนะมันไม่เจ็บหรอกจริงๆแล้วมันไม่เจ็บ ความปวดจะไม่ปวดหรอก อาการหอบไม่หอบหรอกไม่เป็นไรหรอก หายใจไม่ออกเป็นเรื่องธรรมชาติเรื่องธรรมดาโอ้ย มันไม่ใช่เรื่องยากแค่นั้นนะหลวงพี่มันทำไม่ได้เอาเลยล่ะ จนกระทั่งคืนวันหนึ่งเวลาประมาณ 4 ทุ่มนะคุณสุพจน์เล่าให้ฟังบอกว่าผมเกิดอาการหอบหืดขึ้นมาอย่างกระทันหัน รีบกินยาฉีดสเปรย์เข้ามาในคอมันก็ไม่หายมันทุรนทุรายเหนื่อยอ่อนมาก โอ้ยเห็นท่าจะตายสักคราวนี้แน่นอนภาพโลงผีนะลอยปรากฏรำไรรำไรแล้วเวลานั้นตายตายตาย ก็คิดในใจเลยว่าแล้วถ้าตายแล้วเป็นไงวะเนี่ยเหรอถ้าเกิดเราตายนะความตายคืออะไร ถ้าตายเราก็หายใจไม่ได้กินไม่ได้เดินไม่ได้ทำอะไรต่ออะไรไม่ได้ทุกอย่างแหละนะ แกบอกแกเคยถูกรถยนต์ชนสลบไป12 ชั่วโมง ตอนนั้นหวิววูบไปเลยเงียบไปเลยสบายจริงๆ แกบอกถ้าความตายคือสิ่งนี้แกก็อยากตาย คือตายไปเสียเดี๋ยวนี้เลยก็ดีขออย่าทรมานมากนักเลยอ้าว พี่สมบูรณ์แกคิดอย่างนั้นไอ้ที่แกคิดอย่างนั้นก็เพราะว่าตอนนั้นแกกำลังหอบ กำลังหืด กำลังเหนื่อยใจจะขาดเลย แกก็คิดว่าถ้าความตายเป็นสิ่งสงบมาดี แต่แกไม่คิดอย่างนี้ตอนที่แกไปเที่ยวเทคอะแกไม่ได้คิดหรอกแกเต้นผับผับผับอยู่กลางเทคกันแหละโอ้ยมันโอ้ยกินเหล้าซัดกันเฮ้ถามว่าตอนนั้นคิดมั้งมาไม่คิด มาคิดตอนหายใจไม่ออกนี่แหละมนุษย์เป็นแบบนี้แหละนะ พอแกคิดได้อย่างนี้เอาละวันนี้ชั่วโมงนี้นาทีนี้เป็นจุดที่แกจะตายแล้วแกว่างั้นนะตายทั้งที่หอบหายใจไม่ออกทุรนทุรายอย่างนี้เนี่ยนะ คิดเสร็จสำเร็จพลันแกก็นั่งสมาธิ ทำใจให้ว่างภาวนาพุทโธพุทโธเรื่อยไป แต่ว่ามันไม่ได้เป็นไปได้อย่างใจนึกอะใจมันก็คอยพะวงก็หายใจไม่ออกอะคนเรามันก็ต้องหายใจสิ มันหายใจไม่ออกก็ทำไงอะ มันเหนื่อยอะ คนเหนื่อยใจมันจะว่างได้ไง มันจะเป็นสมาธิได้ยังไง ทีนี้ ก็นึกถึงการที่พระอัญญาโกณฑัญญะหนึ่งในปัญจวัคคีย์ที่เกิดดวงตาเห็นธรรมในข้อที่ว่าสรรพสิ่งทั้งหลายเมื่อมีเกิดก็ต้องมีดับเป็นธรรมดาทุกอย่าง แกก็นึกถึงว่าอาการหอบหืดของแกมันเกิดขึ้นมาแล้วมันก็ต้องมีจุดดับของมัน จริงหรือเปล่าลองดูสิ ก็ให้มันเกิด มันจะตาย เพราะมันจะหายใจไม่ออกก็ให้มันรู้ไป เรารู้ว่ามันเกิดมันมีขึ้นรู้แล้วอย่าไปเอาใจใส่มันปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติธรรมดาของมันก็พุทโธพุทโธเรื่อยไปว่างั้นเอาจิตไปจับไว้ที่พุทโธไม่ได้ไปจับไว้ที่ไอ้หอบหืดนั่นนะ กว่าจะทำใจได้กว่าจะปลงได้ต้องผ่านขั้นตอนความอดทนขนาดหนักนะแต่คนเราเวลาจะตายนี่มันอดทนมากกว่าคนธรรมดา ถ้าธรรมดาทนไม่ได้แต่ตอนจะตายทนได้ ยาขมขนาดไหนธรรมดาอู้ยาขมนิดเดียวก็กินไม่ได้พอจะตายขึ้นมาทีนี้ขมปี๋ยิ่งกับบรเพชรอีกกินได้กลัวตายกินได้ได้ทุกอย่างอ่ะเอาทีนี้นี่ พอใจชักจะว่างเป็นสมาธินิ่งเพราะความกลัวตายนี่นะหอบหืดปล่อยมันมีเกิดก็ต้องมีดับ ทีนี้สมาธิมันก็ลึกลงไปลึกลงไป ก็บอกไม่ถูกว่ามันลึกลงไปยังไง ไอ้เรื่องลึกในสมาธินะคนปฏิบัติเขารู้ ลองปฏิบัติดูเองนะครับแล้วก็จะรู้เอง ทีนี้เสียงหืดคลืดคลืดก็ค่อยๆเบาลง มันเบาเพราะว่าเราไม่ได้เอาใจใส่มันความจริงมันไม่เบาหรอกมันก็คลืดคลืดของมันอยู่อย่างนั้นนั่นแหละ แต่ว่าทีนี้ เราไม่เอาใจใส่มัน มันก็ไม่ค่อยได้ยินเสียงมัน ลึกลงไปลึกลงไป ในที่สุดก็หายเงียบรู้สึกหายใจโล่งไม่มีอาการเวทนาอยู่เลย แต่สมาธิแล้วก็ใจยังรู้อยู่เสมอประคองอยู่เสมอนะ อันนี้เป็นความจริงที่คุณสมบูรณ์ประสบมานะ ก็คิดว่าเอ๊ะจริงหรือเปล่าหรือว่าเป็นอุปาทานคิดเอาคิดไปเองว่างั้นไอ้ตอนนั่งอยู่ตรงนั้นนะ ลองถอนสมาธิให้ตื่นขึ้นมาตื่นขึ้นมาก็ได้ยินเสียงคลืดคลืดแล้วก็มีอาการหอบหืดอย่างเดิมหลังจากที่เงียบไปพักนะ อ่ะบังคับสมาธิให้ลึกลงไปอีกลึกลงไปอีก ก็ไม่ได้ยินเสียงหอบหืดหายใจโล่งไม่มีอาการเวทนาอยู่อีกเลย ทำอย่างเนี้ยกลับไปกลับมาเขาเรียกอนุโลมปฏิโลม3 ครั้ง4 ครั้งก็ได้ผลเหมือนเดิม ครับนี่คือการดับเวทนาซึ่งคุณสมบูรณ์บอกว่าทำได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นเนี่ยด้วยมหาพุทธานุภาพ ครั้งต่อต่อมาถ้าแกเจ็บป่วยมีอาการหอบหืดอีกแกก็พยายามทำอย่างนี้อีก ได้ผลนิดเดียว ไม่ได้ผลมากมายอย่างครั้งแรกที่ว่าเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าอาการของแกมันไม่ถึงขั้นจะตายอย่างในตอนนั้นก็ได้ คนจะตายนี่มันจะมีอะไรมาแปลกๆนะมันจะมีพลังเป็นพิเศษขนาดสมาธิยังนั่งได้เลย <laughs> ทั้งที่ปกติแล้วนั่งไม่ได้ อะไรมันจะเกิดต้องเกิดมีเกิดก็ต้องมีดับเป็นธรรมดาอย่าไปยึดอย่าไปติดอย่าไปแบกเอาไว้มากนักท่านผู้ฟังนะ เดี๋ยวพักสักครู่กันก่อนครับเดี๋ยวมีเรื่องอะไรแปลกๆเล่าให้ฟังหลายเรื่องครับวันนี้ ทีนี้มาคุยกันหน่อยท่านผู้ฟังเรื่องที่ว่าเหตุใดจึงต้องมีการบูชาพระ อันนี้พันเอกปิ่นมุทุกันท่านให้อธิบายไว้ว่า คุณธรรมที่เรียกกันว่าบูชาจริงๆนะเป็นเรื่องของจิตใจ มีอยู่ในใจใจเป็นผู้บูชา ส่วนการจุดธูปเทียนและการปักดอกไม้ประดับที่บูชานั่นเป็นการแสดงการบูชาออกมาภายนอก เหมือนกับความเคารพนั่นแหละ คุณธรรมที่เรียกว่าครูหรือว่าคารวะเนี่ยจริงๆนั้นนะมีอยู่ในใจ ส่วนการโค้งศีรษะ การทำวันทยาหัตถ์ตลอดจนการกราบการไหว้อันนี้เป็นการแสดงความเคารพออกมาภายนอก ธรรมะทั้งหมดทุกข้อนี่ย่อมสำเร็จอยู่ที่ใจทั้งนั้นแล้วก็มีอยู่ตลอดเวลา คนที่มีสิ่งที่เรียกกันว่าคารวะธรรมในใจ คือมีความเคารพ ในพระพุทธเจ้าในพระธรรมในพระสงฆ์นี่หรือว่าเทพเทวดาอะไรเนี่ยนะ แม้ว่าจะอยู่ที่ไหนคนเดียวนะไอ้ความเคารพอันเนี้ยก็มีอยู่ตลอดเวลา จะแสดงหรือไม่แสดงในใจก็มีความเคารพตลอด คุณธรรมที่เรียกกันว่าการบูชานี่ก็เหมือนกัน ย่อมปรากฏอยู่ในใจตลอดเวลา ไม่ใช่ว่าจะมีการบูชาเฉพาะเวลาเข้าไปนั่งอยู่ต่อหน้าพระพุทธรูปเท่านั้นจึงจะเคารพ บางคนคิดว่าเครื่องสักการะบูชาต่างๆเช่นดอกไม้ธูปเทียนเป็นต้น ที่เขาจัดประดับที่บูชาพระนั่นเป็นของไม่จำเป็นไม่เกิดประโยชน์พระพุทธรูปท่านก็ไม่ได้ใช้ของเหล่านั้น เราจะบูชาพระก็นึกเอาในใจก็ได้ พระพุทธศาสนาก็สอนว่าใจเป็นสำคัญไม่ใช่เหรออ้าวอันนี้คิดไปพวกหนึ่ง อีกพวกหนึ่งอ้าง พระพุทธวจนะ ว่าพระพุทธเจ้าตรัสสรรเสริญการปฏิบัติบูชา คือการปฏิบัติธรรมะเท่านั้นว่าประเสริฐกว่า ทำไมเราถึงไปติดอยู่แค่อามิสบูชา เอาดอกไม้เอาธูปเอาเทียน ไป บูชาไม่เห็นมีสาระอะไร นักปราชญ์อีกพวกหนึ่งซึ่งมีความเห็นรุนแรงและพูดไม่เกรงใจคนนักก็กล่าวโจมตีพวกทำการบูชาด้วยดอกไม้ธูปเทียนว่างมงายไร้เหตุผล โจมตีกระทั่งว่าการตั้งพระพุทธรูปไว้บูชาก็เป็นความหลงผิด พระพุทธรูปก็เป็นเพียงวัตถุอันหนึ่งซึ่งทำด้วยอิฐด้วยปูนหรือว่าทองเหลืองทองแดง เขาทำไว้ดูเท่านั้นทำไมจึงไม่นั่งกราบไหว้นะ การตำหนิติเตียนลัทธิพิธีกรรมก็ดีการประณามผู้ทำการบูชาพระพุทธรูปก็ดี มีอยู่ในสังคมชาวพุทธเหล่านี้แหละ เคยมีคนถามพันเอกปิ่นว่า ทำไมท่านถึงไม่โจมตีการกราบไหว้บูชา พระอิฐพระปูนที่ชาวพุทธส่วนมากเขาทำกันอยู่ พันเอกปิ่นบอกว่า ผมสมัครใจที่จะเป็นหมอรักษาคนมากกว่าจะเป็นสัปเหร่อ อยากจะเป็นคนจัดบ้าน มากกว่าที่จะเป็นผู้วางเพลิง อยากจะเป็นช่างซ่อมมากกว่าที่จะเป็นช่างรื้อนะ ผมจะกำจัดเฉพาะสิ่งที่ผิดธรรมวินัยและสิ่งที่ไร้สาระ รวมทั้งการกระทำหรือว่าชักจูง ผู้คน ไปในทางที่ ออกนอกลู่นอกทาง กระเจิดกระเจิงไปเท่านั้น สิ่งใดที่ครูบาอาจารย์ท่าน พาทำมาด้วยเหตุผลอันถูกต้องแล้ว ผมจะสนับสนุน เพียงแต่ว่าริดรอนส่วนที่มันงอกเกินถูกเกินดีออกไปเสียอันนี้ก็ใช้ได้ ก็เปรียบเหมือนว่าบรรพบุรุษของเรานี่ปลูกต้นไม้ไว้เป็นพวกไม้ดัดไม้แต่ง แต่ตกมาถึงปูนลูกปูนหลาน ไม่ได้ตัดไม่ได้แต่งปล่อยให้มันงอกออกไปจนเสียรูปแล้วก็มีเถาวัลย์ขึ้นคลุมจนรุงรัง ความจริงเลิกเถาวัลย์ออกเสีย แล้วตัดแต่งให้เข้ารูปเดิมไว้ก็คงจะใช้ได้ ไม่น่าจะต้องถึงกับโค่นทิ้ง เครื่องประกอบในการบูชา มีพระพุทธรูปตั้งไว้เป็นที่บูชาแล้วก็มีดอกไม้ธูปเทียนประดับไว้เป็นเครื่องบูชา อย่างที่ชาวพุทธก็ทำมันอยู่ทั่วไปในทุกวันนี้ ครูบาอาจารย์ท่านริเริ่มพาทำมาเนี่ยท่านมีเหตุผล เหตุผลนั้นก็เป็นเหตุผลในการฝึกอบรมจิตใจ ไม่ใช่เราเอาของเหล่านั้นให้พระไม่ใช่พระพุทธรูปท่านได้ดอกมะลิหอมๆซึ่งท่านไม่เคยได้เคยมี หรือว่าเป็นของโปรดแล้วท่านจะชอบใจมาคอยเฝ้าบ้านเฝ้านาเฝ้าสวนให้เราไม่ใช่อย่างนั้น ถามว่าถ้าอย่างนั้นจะจัดเครื่องบูชาทำไม จะตอบคำถามนี้ได้ต้องย้อนเข้ามาดูจิตใจของคนเราเสียก่อน จิตของคนเนี่ยเป็นธรรมชาติที่ละเอียดวิ่งวุ่นแล้วก็ชอบตกไปสู่อารมณ์ที่ต่ำ ให้มีอันอยากทำอยากพูดอยากคิดในทางที่ไม่ดี นี่เป็นพฤติการของจิตทั่วไป ทีนี้การที่จะยกฐานะของจิตให้สูงขึ้นให้เกลียดทางชั่วทางต่ำเสีย เราก็จำเป็นจะต้องฝึกอบรมจิต ทีนี้จะฝึกอบรมจิตนี่งานขั้นต้นก็คือทำให้จิตเนี่ยมันเลิกวิ่งวุ่นเป็นครั้งเป็นคราว แล้วก็ให้จิตได้นึกได้คิดไปในทางสูง จะเป็นคิดถึงคนคิดถึงเหตุการณ์คิดถึงคำสอนก็แล้วแต่ ที่จะจูงให้คิดไปในทางสูงขึ้น การทำให้จิตหยุดวิ่งวุ่นวาย แล้วก็คิดไปในทางสูงนี่เป็นงานขั้นต้นของการฝึกอบรมจิตใจให้สูงขึ้น ที่พระพุทธเจ้าทรงสอนให้บูชา สิ่งของที่ควรบูชาและผู้ควรบูชานี่ ก็มีประสงค์จะให้เราเอาใจผูกไว้กับสิ่งที่จะทำให้ใจของเราสูงขึ้นนั่นเอง ปัญหาว่าทำยังไงใจเราถึงจะหยุดวิ่งวุ่นแล้วก็นึกคิดไปในทางสูง คำตอบก็คือต้องมีอุปกรณ์คือมีวัตถุภายนอกเป็นเครื่องช่วย เหมือนกับนักเรียนต้องอาศัยกระดาษดินสอเป็นเครื่องช่วย ทำเลขด้วยกระดาษดินสอเป็นก่อนแล้วจึงหัดทำเลขคิดในใจ ถ้าไม่มีอะไรช่วยก็หัดนับนิ้วมือตัวเองก่อน เพราะฉะนั้นนิ้วมือก็ดีกระดาษดินสอก็ดี ตลอดจนกระดานดำและชอล์กในห้องเรียนก็ดีเป็นเครื่องช่วยให้ใจคิดทั้งนั้น การฝึกอบรมจิตในชั้นต้นเนี่ยจำเป็นจะต้องใช้เครื่องช่วย แบบนี้ ประการสำคัญคือช่วยให้ใจมันหยุดวิ่งวุ่น แล้วก็ให้นึกคิดไปในทางสูงทางดี เครื่องช่วยในกรณีนี้ครูบาอาจารย์ท่านได้คิดทดลองแก้ไขกันมาเป็นเวลานับพันพันปีแล้ว ว่าจะใช้อะไรดี ผลของการคิดค้นแก้ไขมาหลายชั่วคนแล้วก็คือ ที่บูชาอย่างที่เราทำกันอยู่ทุกวันนี้ พระพุทธรูปเป็นสื่อจูงใจให้ระลึกถึงศาสนา นึกถึงบาปบุญคุณโทษประดับด้วยดอกไม้ซึ่งเป็นวัตถุธรรมชาติเป็นยอดสุดของธรรมชาติ ดอกไม้เป็นวัตถุธรรมชาติที่แปลกประหลาดสิ่งเดียวในโลก ซึ่งอมคติ และความหมายไว้หลายสิบหลายร้อยประเด็น ซึ่งจะหาดูจากวัตถุสิ่งอื่นให้ครบถ้วนอย่างนี้ไม่ได้เลย เปลวไฟที่เกิดจากเทียนขี้ผึ้งซึ่งสร้างโดยเกสรดอกไม้และกลิ่นหอมจากธูปซึ่งก็หอมพิเศษ กลิ่นธูปไม่ใช่กลิ่นหอมยั่วกามารมณ์ ไม่ใช่กลิ่นหอมที่สร้างความหื่นกระหาย แต่เป็นกลิ่นหอมที่ดึงใจจากทางชั่วร้ายเวรกรรมให้นึกถึงบาปบุญได้อย่างน่าอัศจรรย์ เพราะฉะนั้นเครื่องสักการะบูชาทั้งหมดนี้รวมมันเข้าแล้ว จึงมีผลทำให้ใจของผู้บูชาหยุดวิ่งวุ่นและคิดถึงไปในทางสูงทางดีได้ ตามที่ต้องการครับ มีคนถามอาจารย์ยอดเกี่ยวกับเรื่องของยักษ์นะครับ คำว่ายักษ์ในพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน ปี 2542 กล่าวไว้ว่า หมายถึงอมนุษย์พวกหนึ่ง หากเป็นชายให้เรียกว่ายักษ์ ถ้าเป็นหญิงให้เรียกว่านางยักษ์หรือว่ายักษินี ยักษ์ถือเป็นอมนุษย์ที่มีรูปร่างใหญ่โตน่ากลัวมีเขี้ยวงอกใจดำอำมหิตชอบกินมนุษย์กินสัตว์ โดยมากมีฤทธิ์เหาะได้ บางทีก็ใช้ปะปนกับคำว่าอสูรรากสดและมารก็มี ในอีกตำนานกล่าวว่ายักษ์คือผู้ที่เขาบูชาเซ่นสรวงหรือว่าผู้พยายาม ทำความพยายามให้เขาบูชาเซ่นสรวงยักษ์มีหลายระดับตั้งแต่ยักษ์ชั้นสูงชั้นกลาง ชั้นล่าง แล้วก็มีความละเอียดประณีตแตกต่างกันตามกำลังบุญ ถ้ายักษ์ชั้นสูงจะมีวิมานเป็นทองมีรูปร่างสวยงามมีเครื่องประดับมีรัศมี แต่ว่าผิวจะดำดำอมเขียวอมเหลือง ดำแดงก็มี มีอาหารทิพย์มีบริวารคอยรับใช้ เวลาปกตินี่ จะไม่เห็นเขี้ยวเวลาโกรธจึงจะมีเขี้ยวงอกออกมา ส่วนยักษ์ชั้นกลางส่วนใหญ่จะเป็นบริวารคอยรับใช้ยักษ์ชั้นสูง ส่วนยักษ์ชั้นต่ำที่บุญน้อยก็จะมีรูปร่างน่าเกลียดผมหยิกตัวดำตาโปนผิวหยาบ เหมือนกระดาษทราย นิสัยดุร้าย ยักษ์เกิดได้สามแบบคือเกิดแบบโอปติกะ เกิดแล้วโตทันที แล้วก็เกิดแบบชลาพุชะคือเกิดในครรภ์ในท้อง แล้วก็เกิดแบบสังเสทชะ เกิดในเหงื่อไคล เปลือกตม ที่อยู่ของยักษ์มีอยู่ตามถ้ำตามเขาในน้ำในดิน ในอากาศมีวิมานอยู่ที่เขาสุเมรุในสวรรค์ แล้วก็อยู่สวรรค์ชั้นจาตุมมหาราชิกา พวกยักษ์จะอยู่ในการปกครองของท้าวเวสสุวรรณ หรือว่าท้าวกุเวนมหาราชผู้ปกครองสวรรค์ชั้นจาตุมมหาราชิกาด้านทิศเหนือ เหตุที่เกิดมาเป็นยักษ์ เพราะว่าทำบุญเหมือนกันแต่ว่าตอนที่ทำบุญนั่นมีความโกรธทำบุญด้วยความโมโหอะไรอย่างนั้น คนไทยจะมีความคุ้นเคยกับชื่อท้าวเวสสุวรรณหรือว่าท้าวกุเวน ส่วนมากเราจะพบเห็นในรูปลักษณ์ของยักษ์ยืนถือกระบองยาว นอกจากนี้ก็ยังมีรูปเคารพของท่านในรูปของผู้ชายนั่งในท่ามหาราชลีลา มีลักษณะโดดเด่นคือท้องพลุย กล่าวกันว่าผู้มีอาชีพสัปเหร่อ หรือว่ามีอาชีพประหารชีวิตนักโทษมักจะพกพารูปท้าวเวสสุวรรณ สำหรับคล้องคอเพื่อเป็นเครื่องรางของขลังป้องกันภัย จากวิญญาณร้ายที่จะเข้ามาเบียดเบียนตัว ในภายหลังภาพลักษณ์ของท้าวกุเวนที่ปรากฏในรูปของ ชายพุงพลุย เป็นที่เคารพนับถือในความเชื่อว่าเป็นเทพแห่งความร่ำรวย แต่ท้าวกุเวนในรูปของท้าวเวสสุวรรณซึ่งมาในรูปของยักษ์ เป็นที่เคารพนับถือว่าเป็นเครื่องรางของขลังป้องกันภูตผีปีศาจ การกราบไหว้บูชาท้าวเวสสุวรรณเชื่อกันว่า จะนำมาซึ่งความเจริญรุ่งเรืองความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ความเชื่อดังกล่าวนี้ดูเหมือนจะเป็นที่ยอมรับของคนจำนวนไม่ใช่น้อย